สวัสดีพี่น้องป้องปายผู้ติดตามทางเพจเฟซบุ๊กเสียงอึ่งเที่ยวเลยแชนแนล มางานดอกฝ้ายพี่น้อง งานดอกฝ้าย มายามมื้อเที่ยงพอดีพอดี เบิ่งต้นไม้พี่น้อง อันนี้อยู่ข้างโรงเรียนเมืองเลยเด้อ นี่นะ ซอยนี้อยู่ข้างโรงเรียนเมืองเลยนะครับ ต้นไม้ ใครสนใจปลูกต้นไม้ไหมเนี่ย หลายต้นนะ ไม้ดอกก็มี ไม้แดกก็มี ต้นขนุน ลำไยอีดอ ลิ้นจอก ลิ้นจี่ หมากละมุดก็มี ก็เนาะ โอ้ ทุเรียนหมอนทอง เอาบ่ มักทุเรียนบ่
งามให้หน่อยค่ะ เปลี่ยนที่แล้วค่ะ
หางพุ้นเพิ่นขายบ่ หางพุ้นขายบ่
บ่ขาย
เออ มาพี้เบิดติ เออ มาพี้เบิดเด้อ ต้นไม้มาอยู่หางพี้เบิดเด้อ ข้างโรงเรียนเมืองเลยเด้อพี่น้อง มะพร้าวเตี้ยหั่นนะวะ โอ้ เตี้ยคักแต่แน่ เอาบ่ เอาบ่ โอ้ สตรอเบอรี่ อันนี้ไม้แดก อันนี้ไม้ดอกครับผม นี่ไม้ดอก ดอกกุหลาบ ผักหวานป่า สะเดามัน สะเดามัน บักกูด โอ้ หลายก่อนี่พี่น้อง พวกพืชผักสวนครัว ผักนางอ่างหญ้า ผักมีตีใบ บักพริก บักผาย บักเขือเจ้าพระยา บักม่วง บักเขือยาวม่วง ว่าซั่น บักเขือยาวธรรมดาก็มี บักม่วงเบานี่นะ วัยรุ่นมักกินเก่ง แจ่วขมิ้นก็แซ่บก่อ บักม่วงสีอันนี้ก็มีเนาะนี่นะ สีแดงๆ นี่นะ ส้มโอทับทิมสยาม มะยงชิด เออ มาอยู่มุมข้างโรงเรียนเมืองเลยนะ มุมข้างโรงเรียนเมืองเลย ข้างที่ว่าการอำเภอนะ ต้นไม้ปีนี้มาอยู่มุมนี้นะพี่น้อง ย่านหาบ่พ้อนะ ชะอมพี่น้อง ชะอม บักทุเรียน บักทุเรียน แม่นบ่ เพิ่นย้ายมาฝั่งพี้เบิดติ โอ้ ย้ายมาฝั่งพี้เบิด โอ้ บักทุเรียนต้นบักใหญ่ บักทุเรียนต้นบักใหญ่ เอาบ่ เอาบ่ บ่
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่ 180 ค่ะ สตรอเบอรี่ 180 จ้ะ เอาไหม เอาไหม บักพริก บักผาย บักเขือ บักเขือคางกบว่าซั่น เป็นสิติ บักเขือคางกบนะ โอ้ หลายล้านเติบกว่าพี่น้อง คุณนะ นานต้นไม้ย้ายมาอยู่ฝั่งพี้เด้อ มาอยู่ฝั่งพี้เด้อ อยู่ข้างโรงเรียนเด้อ ข้างโรงเรียนเมืองเลยเด้อพี่น้องเด้อ ย้ายมาทางพี้เด้อ ผู้ใดหาต้นไม้นะ เออ ย่านหาบ่เห็นนะ เพิ่นมาอยู่ข้างโรงเรียนเมืองเลยนี่เด้อ อยู่ข้างที่ว่าการอำเภอเมืองเลยนี่เด้อ พี่น้องนี่เด้อ มีเบิดซุเสียซุแนวพวก มะพร้าวน้ำหอม น้ำแหม มะพร้าวเตี้ย มะนาวเลมอนยูเรกา ผักหวานป่าก็มีนะ คุณนะ สตรอเบอรี่ โอ้ หอม หอม พี่น้อง หอมเลย หอมเลย นี่ก็เนาะ หอมเลยนะ เขาว่าหอมเลยนะ ต้นใหญ่ๆ นี่ได้ก่อนนี่นะ อวบดีจัง 20 บาทหนึ่ง จัดไป จัดไป หอมเลย หอมเลย พี่น้อง สะระแหน่ สะระแหน่ ใครเป็นคนสะระแหน่ บักเขือเจ้าพระยา อันนี้ไม้ดอกปะนี่พี่น้อง อุ้ย งามเก่ง งามเก่งพุ้นนะ เนี่ยน้อง นี่เด้อ มันอยู่แก่นี้เด้อ นี่เนี่ย นี่คือฮั้วประตูโรงเรียนเมืองเลยนี่เนี่ย เนี่ย ฮั้วประตูเมืองเลย อันนี้ก็ทางเข้า อันนี้ก็ที่ว่าการอำเภอเมืองเลยเนี่ย อยู่ทางนี้เด้อ อยู่ทางนี้เด้อ คันผู้ใดหาต้นไม้นะ อยู่มุมนี้เนี่ย เนี่ย เพิ่นก็อยู่มุมนี้ นี่เด้อ ผู้หาต้นไม้เด้อ มาเอาเด้อ มาเอาเด้อ เนี่ย หม่องอาคารเพิ่นกำลังก่อสร้างของโรงเรียนเมืองเลยนะ ตามนี้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ